สัตว์ที่เป็นมนุษย์เนี่ยมันเป็นสัตว์ที่ไม่เหมือนสัตว์อื่น เพราะว่าเขามีภาษา แล้วก็มาเล่า story เป็น แล้วการเล่า story เนี่ยเสือกเป็นสัตว์ที่โกหกเป็น มันก็เลยขี้โม้เป็น ซึ่งคนไหนที่โม้เก่ง หรือว่าจะมาสร้าง story ให้คนหลงรักได้เก่งเนี่ยเขาก็จะเป็น สวัสดีครับ Taishi Hasegawa นะครับวันนี้ผมถ่ายจากหัวหินนะครับ จากถ่ายที่โรงแรม แล้วก็รู้สึกว่าที่นี่บรรยากาศชิลมาก แล้วก็ผมก็ไม่ได้ ออกจากกรุงเทพมานานละมาหลายเดือนเพราะว่างานยุ่งมาก ก็เลยอยากจะมา แบ่ง vibe ชิลๆตรงนี้ด้วยการมาถ่าย อี พี ในวันนี้นะครับ แต่วันนี้เนี่ยก็เลยอยากจะมาเล่าอะไรที่มันง่ายๆหน่อย เนื่องจากว่ามีคน request มาอาทิตย์ที่แล้วนะครับ ว่ารุ่นน้องคนนี้เนี่ยเขาไม่รู้จักไม่รู้การเงินเลย ไม่รู้การลงทุน ไม่รู้ว่าบัตรเครดิตคืออะไร ไม่รู้ว่าคริปโตมันมาได้ไง อะไรคือสกุลเงินกันแน่อะไรเงี้ยเขาก็เลยมาถามผมว่าระบบทุนนิยมหรือระบบการเงินเนี่ยมันมาจากไหน ผมก็เลยวันนี้ก็เลยอยากจะมาแชร์ประวัติศาสตร์คร่าวๆของระบบทุนนิยมนะครับ ซึ่ง ประวัติศาสตร์อันเนี้ยมันอาจจะไม่ตรงกับ official story ของแต่ละประเทศหรือแต่ละยุคเนาะมันก็เป็นขอผมก็ขอ disclaim ไว้ก่อนว่าอันนี้คือเป็นสิ่งที่ผมตีความเองนะครับ หลังจาก study เองแล้วก็คิดว่าการตีความของผมมันก็ sound มันก็ make sense สำหรับสิ่งที่ผมเจออยู่ทุกๆวันนะครับ ผมก็ไม่ได้มีเทพเจ้าหรือว่ามีศาสตราจารย์มา audit story ของผมวันนี้ก็เลยอยากจะ disclaim ไว้ก่อนว่า อันนี้คือผมก็แชร์ในลักษณะเป็นแบบ เอาเป็นว่า entertainment content แล้วกันเนาะอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องจริง อาจจะเป็นเรื่องที่ผมไม่ควรจะพูดก็ได้ แต่ก็ผมก็แค่อยากแชร์ว่าความคิดของผมเป็นยังไงนะครับ ก่อนที่จะเล่า comprehensive history ของระบบทุนนิยมเนี่ย ผมจำเป็นที่ต้องมาเล่าก่อนว่าสัตว์ที่ชื่อว่ามนุษย์เนี่ยมันมาจากไหนกันแน่ ทีนี้ผมก็จะเล่าขอเล่าคร่าวๆเลยแล้วกัน คือสัตว์ที่เป็นมนุษย์เนี่ยมันเป็นสัตว์ที่ไม่เหมือนสัตว์อื่น เพราะว่าเขามีภาษา แล้วก็มาเล่า story เป็น แล้วการเล่า story เนี่ยเสือกเป็นสัตว์ที่โกหกเป็น มันก็เลยขี้โม้เป็น การเล่า story ให้ทำให้ดูเวอร์ดูแบบน่าเชื่อน่าแบบติดตามเนี่ยทำให้คนอื่นที่ฟัง story เนี่ยเขาก็จะมาเชื่อแล้วก็ติดตาม ซึ่งคนไหนที่โม้เก่งหรือว่าจะมาสร้าง story ให้คนหลงรักได้เก่งเนี่ยเขาก็จะเป็นคนที่มีอำนาจที่เรียกว่าเป็นผู้นำที่คนอื่น มาเชื่อแล้วก็ติดตามเขา มันก็เป็น follower ที่ ที่ทำให้กลุ่มตรงนี้เนี่ยเป็นกลุ่มที่ใหญ่ แล้วกลุ่มไหนที่มี story ที่แน่นแล้วก็ทำให้กลุ่มมันใหญ่เมื่อไหร่เนี่ยมันก็จะเป็นกลุ่มที่ใหญ่กว่ากลุ่มอื่น ซึ่งยุคนั้นเนี่ยมันก็จะมีกลุ่มหลายกลุ่มเนาะแล้วก็แต่ละกลุ่มเขาก็จะตีขอบในเขตของตัวเองว่าเฮ้ยที่นี่เป็นกลุ่มของเรานะ อันนี้ก็คือตีกรอบในที่ดินตรงนี้เนี่ยเพื่อที่จะมาบอกว่าอำนาจของตัวเองใหญ่ขนาดไหน ซึ่งกลุ่มตรงนี้เนี่ยถ้ายิ่งมีจำนวนเยอะเมื่อไหร่เนี่ยมันก็จะเป็นเรียกมันก็จะเรียกได้ว่ามีประชากรที่เยอะ แล้วประชากรที่เยอะเมื่อไหร่เนี่ยมันก็จะเป็นกลุ่มที่มีอำนาจมากขึ้น ซึ่งการแบ่งกลุ่มแบบนี้เนี่ยแต่ละกลุ่ม ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเล็กกลุ่มใหญ่จะมาวัด มีอำนาจไม่มีอำนาจอะไรเงี้ยมันก็ เป็นการต่อสู้เป็นการ เป็น competition ที่มีมาหลายพันปีจนถึงทุกวันนี้นะครับ กลุ่มเหล่านั้นทุกวันนี้ก็จะเรียกว่าประเทศกันเนาะ แต่ละประเทศแต่ละกลุ่มก็จะมีหัวหน้า แล้วก็มีหัวหน้าคนนี้เขาก็จะทำให้คนติดตามเนี่ยเขามั่นใจที่จะอยู่ในกลุ่มตรงนี้ แล้วกลุ่มแต่ละกลุ่มเขาก็ต้องมีการ ขยายเขตของที่ดินของตัวเอง เพื่อที่จะมาโชว์อำนาจของตัวเอง เขาก็เลยมีการรบมีการสู้เพื่อที่จะมาแย่งที่ดินของคนกลุ่มรอบๆ อันนี้ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของการมีสงครามนะครับ สงครามไปต่อสู้กับกลุ่มอื่น เพื่อที่จะ ขยายเขต อันนี้ก็คือ คร่าวๆของระบบสังคมของยุคนี้ของยุคสมัยก่อน เนาะก็คือมีคนที่มีอำนาจเขาก็สร้าง story แล้วคนเชื่อเยอะขึ้นเมื่อไหร่เขาก็มีกำลังที่จะไปรบกับกลุ่มอื่น แล้วกลุ่มไหนที่ชนะในสงครามเขาก็จะขยายเขตได้ แล้วขยายเขตเมื่อไหร่มันก็จะเป็นอำนาจความเก่งของกลุ่มแต่ละกลุ่ม เขาก็เลยแข่งกันตรงนี้กันไปเรื่อยๆ อันนี้ก็คือสัตว์ที่ชื่อว่ามนุษย์ แต่ทีนี้เนี่ยในระหว่างการต่อสู้ตรงนี้เนี่ยที่ผ่านมาหลายพันปีหลายหมื่นปีเนี่ย โจทย์ของ ผู้ผู้นำเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีแค่เป็นการรบอย่างเดียว แต่ก็มันมีโจทย์หนึ่งเพิ่มขึ้นมาก็คือต้องเขาต้องสามารถคุม คนในกลุ่มให้มีความสุขให้ได้ เพราะว่า กลุ่มยิ่งใหญ่เมื่อไหร่เนี่ยคนมันก็จะเริ่มมีความคิดเห็นไม่ตรงกัน แล้วก็มีการทะเลาะกัน มีการแย่งของกันขโมยของฆ่าคนอะไรอย่างเงี้ยอะไรที่มันไม่ยุติธรรม บางคนคิดว่ายุติธรรมแล้ว อีกคนนึงเขาไม่เห็นด้วย แล้วก็เขาก็ทำกลับไปกลับมา ทางทางที่เป็นกลุ่มเดียวกันเขาก็มีการทะเลาะ ซึ่งมันก็ไม่ดีเนาะ ผู้นำเขาก็ต้องมีความจำเป็นที่ต้องสร้างระบบ เพื่อที่จะตีความว่าอะไรคือแฟร์อะไรคือไม่แฟร์ ซึ่งหนึ่งในการสร้างระบบอันนี้ก็คือเป็นการมีกฎหมาย หรือมี ethic culture แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือระบบทุนนิยมนะครับ ระบบทุนนิยมมีเอาไว้เพื่อการแลกของโดยเฉพาะแลกของให้ยุติธรรม ของของคนที่ปลูกข้าวตรงนี้เนี่ยไปแลกของกับผลไม้ที่อีกคนหนึ่งปลูกได้ยังไง หนึ่งเม็ดเทียบกับมะม่วงหนึ่งลูกหรอก็เทียบกันไม่ติดเขาก็จะมาเทียบกันว่า ไร่หนึ่งเนี่ยผลิตข้าวได้กี่เท่าไหร่เท่าไหร่แปลงเป็นเงินเท่าไหร่เท่าไหร่ซึ่งเงินเท่าไหร่เท่าไหร่อันนี้ไปแลกกับมะม่วงได้กี่ลูกอะไรเป็นต้นมันก็เลยมีสกุลเงินเพื่อที่จะมา stand standardize ตัวเลขตรงนี้ขึ้นมาก็เลยเป็นสกุลเงินของทุกจนถึงทุกวันนี้นะครับ ซึ่ง สกุลเงินตรงนี้เนี่ย ไปไปมามา กลายเป็นว่า มันเริ่มมีอาชีพเริ่มมี specialized skill เพื่อที่จะมาตัดขั้นตอนที่จะมาค้นหา experiment ว่าตัวเองปลูกอะไรดีอะไรเงี้ยเขาก็ไปหากูรูกับคนที่ปลูกเป็นแล้วก็ไปเรียนรู้ skill แล้วก็ตัวเองจะได้ปลูกทันทีเลยแล้วก็จะได้ไปหาเงินได้อันนี้ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของการมี มีการเรียนจุดเริ่มต้นของการไปเรียนอย่างเช่นที่มหาลัยเพื่อที่จะไปหา skill เพื่อเอามาทำงานแล้วก็มาหาเงินเนาะ ทุกคนอาจจะสังเกตได้ว่า ตัวเองไปเรียนที่โรงเรียนหรือไปเรียนที่มหาลัยเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าพ่อแม่กดดันหรือว่าสังคมเขาบังคับ แต่คร่าวๆเนี่ยทุกคนเขาก็อยากหา skill เพื่อที่จะมาหาเงินเนาะทำมาหากินเพื่อหาเงิน มันก็เป็นจุดเริ่มต้นของสมัยตั้งแต่สมัยก่อนว่าเนื่องจากมีระบบทุนนิยมคนก็อยากเรียนรู้ skill เพื่อที่จะมาหาเงิน แทนที่จะไปเอาโฟกัสเอาสมองไปโฟกัสกับการโกงคนยังไงไปขโมยขโมยของยังไงไปยึดของจากคนอื่นยังไงเขาก็จะมาใช้สมองกับ develop skill ยังไงแล้วก็ไปฝึก skill เพื่อที่จะมาหาเงินยังไง แล้วยุคแรกๆเนี่ยมันก็คร่าวๆผมก็จะตีความว่ามีแค่ไม่กี่อาชีพไม่กี่ skill เพื่อที่จะ develop แล้วก็มาหาเงินก็เอาเป็นว่ามีประมาณสามอันนะครับอาชีพแรกก็จะเป็นอาชีพที่เรียกว่าทหาร ทหารก็มีหน้าที่ที่ต้องไปสู้ไปรบก็คือเก็บ skill ที่ใช้แรงแล้วก็ไปแลกกับความเสี่ยงของการเสียชีวิตในตอนรบเพื่อที่จะเสิร์ฟตรงนั้นให้กับผู้นำแล้วก็ผู้นำเขาก็ให้เงินมาเป็นผลตอบแทน อันนี้ก็คือเป็นอาชีพแรก อาชีพที่สองก็อาจจะเป็นพวก slave ทาสเนาะอาจจะฟังดูไม่ดีอาจจะพูดว่าเป็นผู้ใช้ดีกว่า servant ก็คือสิ่งที่เขาแลกก็คือแลกความเหนื่อยกับตัวเองของของร่างกายตัวเองแล้วก็เสิร์ฟบริการให้กับ ผู้นำแล้วก็ผู้นำเขาก็ให้เงินมาเป็นผลตอบแทนอันนี้เป็นอาชีพที่สอง อาชีพสุดท้ายก็จะเป็นอาชีพสำหรับประชาชนทั่วไปคือคนในกลุ่มทั่วๆไปก็จะเป็นอาชีพที่อาจจะเป็นลักษณะแบบชาวไร่ชาวสวนหรือเป็นพ่อค้าแม่ค้าเป็น merchant เนาะ merchant หรือ farmer อะไรเป็นต้นอันนี้ก็จะเป็นอาชีพที่คนหลายคนเขาใช้เขาก็ปลูกข้าวหรือเอาซื้อของจากที่อื่นแล้วมาขายที่อีกที่หนึ่ง เพื่อ หารายได้แล้วก็ได้เงินจากลูกค้าคนอื่นอีกที แล้วก็เมื่อไหร่ที่เขามีรายได้มีกำไรเยอะขึ้นเนี่ยเขาก็แบ่งกำไรให้กับผู้นำที่เรียกว่า tax เพื่อที่จะมาเป็นค่าใช้จ่ายของลักษณะเหมือนคล้ายๆแบบ member membership fee ให้กับผู้นำให้ผู้นำเนี่ยเหมือน approve ให้อนุญาตแบบใช้ชีวิตในเขตของเขานะอะไรอย่างเงี้ยอะไรเป็นต้นเนาะมันก็เป็น tax ที่เป็นค่าสมัครอยู่ในในกลุ่มตรงนี้ในสังคมตรงนี้ แล้วเมื่อไหร่ที่เขาจ่าย tax เขามีธุรกิจของตัวเองได้มี activity ที่เป็น farmer หรือเป็น merchant อะไรอย่างเงี้ยอยู่ในเขตของเขาได้เนี่ยมันก็เรียกว่าธุรกิจ แล้วธุรกิจอันนี้มันก็จนมาถึงตรงนี้มันก็ยังเป็นอาชีพหนึ่งที่คนส่วนมากเขาก็ใช้ชีวิตอยู่ ซึ่งไปไปมาๆเนี่ยกลายเป็นว่ามันก็มีคนฉลาดอีกคนหนึ่งที่เขาไม่ได้เป็น merchant แต่ไม่ได้เป็น farmer ด้วย แต่เขาสามารถสอน skill เพื่อที่จะเป็น merchant กับ farmer ได้ง่ายขึ้น เขาก็เลยตั้งระบบอันหนึ่งเพื่อที่จะมาเป็นระบบที่สอน แล้วก็ได้เงินจากการสอนตรงนี้ขึ้นมาก็คือเรียกว่ามหาวิทยาลัย หรือโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะสอนวิธีทำธุรกิจ สอนวิธีเป็น farmer เป็น merchant สอนวิธีใช้ skill เรียนรู้ skill แล้วก็ใช้ skill เพื่อที่จะทำธุรกิจอีกทีอะไรเงี้ย อันนี้ก็คือเป็นเหตุผลที่ทำไมทุกคนต้องไปเรียน แล้วก็ไปเก็บ skill แล้วก็ไปใช้ skill หาประสบการณ์ เพื่อที่จะมาแลกกับเงินเดือน แล้วก็เอาเงินตรงนี้ไปใช้ชีวิต ทีนี้คนฉลาดคนที่มาสอน skill พวกนี้เนี่ย มันก็จะมีคนฉลาดประเภทอีกประเภทหนึ่งที่บอกว่า เฮ้ย อันนี้คือขอนอกเรื่องนะ มันก็จะมีคนประเภทอีกประเภทหนึ่งที่มาเชื่อว่า เฮ้ย การรบการเป็น servant หรือการหา skill เพื่อที่จะมาหาเงินเนี่ย มันก็ไม่ได้ตอบโจทย์ชีวิตตัวเองปะวะอะไรเงี้ย จริงๆ คนเราก็มีสิทธิ์มี peace of mind ได้อะไรเงี้ย เขาก็เลยสร้าง story ก็คือ copy tactic ของผู้นำของกลุ่มนั้นเนี่ย มาสร้าง story ของตัวเอง แล้วก็ทำให้คนเชื่อในตรงนี้ แต่ก็ไม่ได้มีการรบคนอื่น แล้วก็ secure peace of peace of mind ในกลุ่มเล็กๆของเขาเอง มันก็เป็นจุดเริ่มต้นของคำว่าศาสนา ที่เขาก็มีกลุ่มของตัวเองที่อยากหลุดออกจากระบบทุนนิยม ไม่ได้อยากทำงาน ไม่ได้อยากหาเงิน ไม่ได้อยากไปรบ ไม่ได้อยากไปเป็น servant แต่เขาก็อยากใช้ชีวิตของตัวเอง นี่ก็คือเป็นเป็นทางหนีของบางคนที่รู้สึกว่าไม่ได้ไม่ได้ฟิตกับสังคมที่อยู่ที่มีอยู่เนาะแล้วก็จะมีคนฉลาดบางคนที่ innovate อีกแบบหนึ่งด้วย อย่างเช่น คนประเภทที่ develop skill ไม่ได้เป็นเพื่อ merchant หรือว่าไม่ได้เป็นเพื่อแบบ farmer แต่ develop skill เพื่อทำธุรกิจโดยเฉพาะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยคนเขาก็จะเริ่มรู้ตัวว่าการซื้อขายของเนี่ยมันไม่ได้เป็น merchant มันไม่ได้เป็นการเทรดอย่างเดียว มันสามารถตีกรอบออกมากว้างๆออกมาเป็นบริษัทได้ เป็นธุรกิจได้ ซึ่งถ้าตัวเองผมเป็นพ่อค้าแม่ค้าคนหนึ่งเป็น merchant คนหนึ่งที่ซื้อของอันนี้มา แล้วก็ไปขายให้อีกที่หนึ่งแล้วก็ได้ส่วนต่างเป็นกำไร ระบบอันนี้เนี่ย มันไม่ได้แค่ซื้อมาแล้วขายไป แต่ถ้ามามองเป็นระบบทั้งหมดเนี่ยมันก็เป็น มูลค่าอีกแบบหนึ่งที่เรียกว่าบริษัท ซึ่งบริษัทตรงนี้ใครเป็นเจ้าของก็คือคนที่ทำตรงนี้เป็นเจ้าของ แต่คนที่ฉลาดที่มาทำธุรกิจเป็นอาชีพเนี่ยเขาก็จะมา มาเป็นลักษณะแบบ เป็นคนปรึกษาให้กับพ่อค้าแม่ค้าคนนี้ว่า merchant ถ้าคุณอยากขยายธุรกิจเนี่ยคุณสามารถซื้อเยอะขึ้นแล้วก็ขายให้เยอะขึ้นเนี่ยมันกำไรคุณก็จะคูณได้มหาศาลเลยนะ แต่วิธีที่จะ ทำให้อันนี้เป็นธุรกิจที่ใหญ่ขึ้นเนี่ยมันก็ต้องมีนายทุน อย่างเช่นเขาอ่ะมีเงินเยอะ แล้วเขาอ่ะไม่ได้มีปัญญาที่จะไปซื้อขาย เอง เดี๋ยวผมจะลงทุนให้กับคุณ คุณไปซื้อขายเหมือนเดิมนะ แต่แค่คูณปริมาณให้สิบเป็นสิบเท่ากำไรในสุดท้ายจะได้เป็นสิบเท่า แต่วิธีที่จะซื้อของมาสิบเท่าเนี่ยไอ้ส่วนต่างเดี๋ยวผมจะจ่ายให้ ผมจะอัดฉีดเงินให้ อันนี้ก็คือเป็นการระดมทุนครั้งแรก ก็คือคนที่ฉลาดตรงนี้เขาก็จะเป็นลักษณะแบบคล้ายๆผู้ถือหุ้น อีกแบบหนึ่งเนาะ ด้วยการระดมทุนให้กับ merchant คนนี้ แล้วก็ merchant คนนี้ก็จะไปขยายธุรกิจได้ อันนี้ก็เลยเป็นมีจุดเริ่มต้นว่า เอ้ย ถ้าอย่างนี้เนี่ยมาฝากเงินมาระดมทุนแล้วก็ไปทำธุรกิจให้มันขยายเป็นสิบเท่า แต่จะแบ่งกำไรยังไง เขาก็เลยมีการวัด อ่าเป็นหุ้นให้มันเท่าเทียมกันว่าอาจจะเป็นครึ่งครึ่งหรือเก้าต่อสิบ เก้าต่อหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย คือมันก็แล้วแต่ว่าจะตีจะแบ่งหุ้นกันยังไง แต่ก็มันเป็นจุดเริ่มต้นของการมีระบบหุ้น มาแบ่งหุ้นกันอะไรเป็นต้นนะครับ ทีนี้เนี่ย คนที่ คนที่มีเงินเยอะเขาก็ได้เปรียบเขาก็จะไประดมทุนได้เยอะกว่า แล้วก็ธุรกิจก็จะขยายได้เร็วขึ้น แต่มันก็จะมีคนฉลาดอีกกลุ่มหนึ่ง หลังจากนั้นอีกสักไม่กี่ร้อยปีเนี่ยมันก็จะมีคนคิดว่า การระดมทุนเนี่ยมันมันไม่จำเป็นต้องเป็นเงินตัวเองคนเดียวหรือเปล่าวะเพื่อที่จะทำให้ธุรกิจตรงนี้เนี่ยมันเป็นสิบเท่า อ่ะมีพ่อค้าคนที่เก่งอยู่ตรงนี้รู้อยู่แล้วในหมู่บ้านนี้มีคนพ่อค้าคนเก่งอยู่แต่เขาไม่มีตังค์เยอะเขาไม่ได้มีกำไรเยอะไม่ได้เก็บกำไรมาเยอะแต่ผมอ่ะมีเงินที่ระดมทุนให้เขาได้แต่ก็ไม่ได้เยอะเพื่อที่จะทำให้บริษัทของเขาเนี่ยขยายเป็นสิบเท่าร้อยเท่า แต่ในหมู่บ้านเนี้ยมีคนอย่างผม เยอะมาก ก็มาเรียกพวกเขาเนี่ยมาลงเงินด้วยกันสิ อ่ะอย่างละสิบอย่างคนละสิบคนละสิบคนละสิบมันก็จะเป็นหมื่นเป็นพันเป็นหมื่นได้เนาะแล้วก็ merchant คนนี้ผู้พ่อค้าแม่ค้าคนนี้ก็สามารถขยายธุรกิจได้ อ่าได้เร็วเหมือนกัน ทีนี้ เพื่อที่จะขยายธุรกิจแบบการระดมทุนจากหลายคนเนี่ย มันก็มีคนฉลาดบอกว่านั้นก็เปิดรับสมัครเลยแล้วกัน ติดป้ายเลยใหญ่ๆเลยว่าระดมทุนจากหลายคนครับกับ merchant คนนี้ที่คนดังคนหนึ่ง แล้วทุกคนก็สามารถมา tip in เงินเท่าที่มีก็ได้ แล้วก็มากองเป็นกองกลางแล้วก็มารวมทุนตรงนี้ให้มาลงทุนกับ merchant คนนี้จะได้เป็นธุรกิจที่ใหญ่ ทีนี้ก็แบ่งหุ้นกันเป็นทีละคนว่าแต่ละคนเนี่ยจะได้ส่วนแบ่งเท่าไหร่เท่าไหร่ อันนี้ก็เป็นการแบ่งหุ้นการระดมทุนจากคนหลายคน แล้วก็การแบ่งหุ้นกันให้กับหลายคน ก็เลยเป็นการแบ่งหุ้นแล้วก็ในในลักษณะที่เป็นตลาดหลักทรัพย์เนาะอันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้น รู้สึกว่าตลาดหลักทรัพย์มันเกิดขึ้นที่อเมริกา แล้วก็การแบ่งหุ้นการระดมทุนเนี่ยมันเกิดที่ยุโรปประมาณ ร้อยถึงสองร้อย ปีก่อนหน้านั้น ที่ น่าจะแอมสเตอร์ดัมมั้งหรืออะไรสักอย่างที่เขาอยู่ดีๆแบบ รู้สึกว่าที่นิวยอร์กนะอยู่ดีๆเขารู้สึกว่า เอ๊ะพวกเราก็เป็นนายทุนกันเก่งๆป่าวะอะไรเงี้ยแล้วก็มารวมกินข้าวกันกินเหล้ากันอะไรเงี้ยแล้วก็มาบอกว่าแต่กูไม่ได้รวยเวอร์ขนาดนั้น แต่ละคนอีกห้าคนก็ไม่ได้รวยเวอร์ขนาดนั้น นั้นเอาห้าคนอันเนี้ยมากองเงินด้วยกัน แล้วก็เป็นผู้ถือหุ้นห้าคนเลยดีไหม มันแปลกดีแต่ก็ไม่มีใครทำแต่ก็ถ้าถ้าถ้าทำได้เนี่ยก็สามารถสู้กับคนอื่นที่ทุนไม่ถึงห้าเท่าก็ได้เหมือนกันอะไรอย่างนี้เนาะ อันนี้ก็เลยที่มาที่ไปของการมีสังคม แล้วก็การมีระบบทุนนิยมเพื่อที่จะคุมสังคม แล้วก็การมีอาชีพเพื่อที่จะใช้ชีวิตในระบบทุนนิยม แล้วก็มีคน มาคิดแหวกแนวเพื่อที่จะมาหาอาชีพใหม่ ที่เรียกว่าผู้ถือหุ้นหรือศาสนา แล้วก็คนที่ผู้ถือหุ้นหรือนักธุรกิจตรงนี้เนี่ยก็สามารถก็มี คนที่เกิดไอเดียอันใหม่ เพื่อที่จะมาสร้างระบบที่เรียกว่าแบ่งหุ้นกัน แล้วก็มีคนอีกคนหนึ่งที่มาคิดไอเดียอันใหม่อีกอันหนึ่งว่าการแบ่งหุ้นเนี่ยจริงๆก็ไม่ได้ทำเองก็ได้ ก็สามารถชวนคนอื่นที่ไม่รู้จักกันเนี่ยมาระดมทุนด้วยกันก็ได้ผ่านตลาดหลักทรัพย์ อันนี้ก็เลยจนมาถึงวันนี้เนี่ยก็จะมีระบบทั้งหมดเนี่ยเพื่อที่จะมาใช้ชีวิตด้วยกันในคอนเซปต์ของประเทศ อันนี้คือคร่าวๆที่ผมเล่าจริงๆเล่าให้มันตลกกว่านี้ก็ได้แต่ รู้สึกผมเหนื่อยละผมจริงๆถ่าย take มาประมาณเจ็ด take วันนี้ ไม่ค่อยมีสมาธิเนื่องจากว่ามันเป็นที่ใหม่มันเป็นที่หัวหินเนาะเป็นโรงแรมที่ที่ผมมาพักเสาร์อาทิตย์นี้แล้วรู้สึกว่าจริงๆการพักผ่อนก็ ควรจะพักผ่อนให้เต็มที่ไม่ใช่เอามาทำงานนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันไม่ค่อยคุ้มกับการเที่ยวผมก็เลยอยากจะปิด อี พี ด้วยเพียงเท่านี้นะครับแต่ ถ้าสมมติโอกาสหน้าถ้าสมมติจะมามีโอกาสที่จะมาเล่าเรื่องนี้เหมือนเดิมให้ใหม่ให้มันง่ายขึ้นให้มันสนุกขึ้นเนี่ยผมก็กะจะทำแล้วก็ทุกคนก็ช่วยติดตามตรงนั้นด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผม Taishi Hasegawa ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ